สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวราศีกันย์ลัคนากันย์นะคะ ประจำครึ่งเดือนหลังของเดือนธันวาคม 2564 นะคะ ชาวราศีกันย์ลัคนากันย์นะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 สิงหาคมถึง 21 กันยายนนะคะ ก็ channel นี้จะใช้หลักการแบ่งวันที่ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกค่ะ วันที่ก็จะไม่เหมือนของไทยนะคะ การอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ใน EP นี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวม ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างค่ะ อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ บางเคสสามารถสลับกันได้นะคะ เป็นไวเวอร์ซ่าได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ ดูเพื่อเป็น guideline นะคะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ที่ไปกำลังจะเปิดแล้วก็อ่านให้ฟังนี้นะคะ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นในความสัมพันธ์ จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวค่ะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ แล้วก็ยินดีต้อนรับชาวสองทุกๆคนด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าในอดีตของชาวราศีกันย์ลัคนากันย์นะคะ อดีตที่ผ่านมาชาวราศีกันย์ลัคนากันย์คุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ ขอดูอดีตค่ะ อดีตของชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ในอดีตที่ผ่านมาเป็นอย่างไรบ้างคะ ขอดูหน่อยนะคะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่8ไม้เท้านะคะ 4เหรียญค่ะ 2ดาบ และเป็นไพ่เดอะฟูลนะคะ ชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ในอดีตที่ผ่านมานะ คุณอาจจะคุยกับชาวธาตุดินค่ะ พฤษภกันย์มังกรธาตุเดียวกันกับคุณ อาจจะเป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ธาตุลมค่ะมิถุนตุลกุม คนคนนั้นอาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษาก็ได้นะคะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้น ไม่รู้สึกว่าในอดีตที่ผ่านมาชาวราศีกันย์ลัคนากันย์เหมือนกับ เรื่อยๆอะค่ะ ความรักคุณเจอแต่เขาเรียกว่าคุณเจอแต่คนที่ เห็นแก่ตัว รักตัวเองมากกว่า อะไรประมาณนี้ หรือคุณก็เจอคนที่ เขาเรียกว่ามีโลกส่วนตัวสูง นะคะ ถามว่าคุยกันเนี่ย ไม่รู้สึกว่าในสถานะ ที่มันออกมาตามไพ่อะ มันเป็นสถานะที่หนึ่งคือความสัมพันธ์ที่กลับไม่ได้ไปไม่ถึง สองเป็นความสัมพันธ์ที่ยังไม่มั่นใจไม่แน่นอน เรื่อยๆ คุยได้ไหมคุยได้ คบได้ไหมคบได้ แต่ก็เรื่อยๆนะ ยังไม่มีเป้าหมายที่ชัดเจน ยังไม่มีเส้นชัยของความสัมพันธ์ ไพ่ The Fool เข้ามาสรุปบอกว่า คุณยังไม่พร้อมที่จะจริงจังกับใคร ถามว่าคุยได้ไหมคุยได้ แต่ก็มีสเปซเป็นของตัวเอง มีพื้นที่ มีอิสระในตัวเองด้วยเช่นเดียวกัน หรือบางคนนะคะ อาจจะคบกับ ต่างชาติ ต่างถิ่นแดนไกล ใครสักคนหนึ่ง อาจจะไม่ใช่ต่างชาติก็ได้ อาจจะเป็นคนไทยที่แบบอยู่ห่างไกลกันอะไรประมาณนี้ คนละอำเภอ คนละจังหวัด คนละประเทศ คนละซีกโลกเลยก็ได้ ทำให้ความสัมพันธ์นี้มันดูจะ เหมือนจะยังไม่ค่อยที่จะมองเห็นอนาคตความสัมพันธ์ สักเท่าไหร่ เอาแค่ว่า ทำวันนี้ให้ดีที่สุด ณ วันนี้ยังคุยกันดีอยู่ก็โอเคแล้ว อะไรประมาณเนี้ย นะคะ อันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมาของชาวราศีกันย์ ลัคนากันย์นะคะ ถ้าหากว่าเสียงเบาไม่รบกวนให้เร่งวอลุ่มเสียงให้ดังขึ้นนะคะ หรืออาจจะใช้หูฟังช่วยเนาะ ก็จะได้รับฟังรับชมได้อย่างชัดเจนนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ในช่วงวันที่ 16-31 ธันวาคม 2564 จะเป็นอย่างไรนะคะ ขอดูแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ค่ะ ในช่วงวันที่ 16-31 ธันวาคม 2564 แนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกันย์ลัคนากันย์จะเป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ใบแรกนี่เป็นไพ่9เหรียญ 6ถ้วยค่ะ 7ดาบนะคะ และเป็นไพ่อัศวินถือไม้เท้าค่ะ ชาวราศีกันย์ลัคนากันย์นะคะ คุณอาจจะคุยกับชาวธาตุดินค่ะพฤษภกันย์มังกร ความจริงขึ้นมาทุกธาตุนะดินน้ำลมไฟนะคะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติ อาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณหรือคุณน้อยกว่าเขาก็ได้ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้นค่ะ หมายรู้สึกว่าแนวโน้มความสัมพันธ์ในเรื่องราวของความรักของชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ในช่วงวันที่ 16-31 ธันวาคมนี้นะคะ มีเกณฑ์โอกาสที่ คนคุยเก่า คนรักเก่าจะหวนกลับคืนมา แต่เขาเรียกว่าอะไรอะเนื่องจากว่า ตัวชาวราศีกันย์ลัคนากันย์เองยังไม่จริงจังกับความสัมพันธ์ คุณอาจจะมีคนคุยแหละ แต่ความสัมพันธ์มันก็ยังแบบเอาแน่เอานอนไม่ได้ ยังไม่มีสถานะที่ชัดเจน ก็รู้กันแค่2คนอะไรประมาณเนี้ยนะคะ แล้ว ก็ดันมีคนเก่า ที่คุณเลิกคุยไปแล้ว หรือว่าแฟนเก่าก็ได้ที่เลิกไปแล้วกลับมาอะไรประมาณเนี้ย แต่ถามว่าคุณคุยไหม ถ้ากลับมาก็คุยค่ะ ไม่เพราะว่าตัวคุณเองไม่ได้ปิดกั้นตัวเอง ความสัมพันธ์ความรักมันเรื่อยๆอยู่แล้วสำหรับคุณ คุณยังไม่จริงจัง คุณมีความสุขดีกับชีวิตของคุณในทุกๆวันเนี่ย ดังนั้นไม่ว่าจะคนเก่าหรือคนใหม่ คนเดิมหรือคนเก่ายังไงก็ตามที่เข้ามาในชีวิตคุณ คุณคุยได้หมด คุณเป็นเพื่อนได้หมด ไม่ใช่ว่ากลับมาแล้วจะแบบ จะทิ้งคนคุยแล้วกลับไปคบกับแฟนเก่าอะไรเงี้ย ไม่ใช่นะ มันรู้สึกว่าคุณไม่ได้ปิดกั้นตัวเองอะ คุณพร้อมที่จะเป็นเพื่อนกับทุกๆคนได้ โดยที่คุณก็ไม่ได้จริงจัง คือถ้าจะหวังแบบว่ากลับมาเป็นแฟนกันอะไรเงี้ย คุณยังไม่ได้คิดถึงขั้นนั้น มันจะเป็นการแบบ คุยได้ เป็นเพื่อนกันได้ เป็นกัลยาณมิตรกันได้ ปรึกษาได้ คุยแล้วโอเคมีความสุข แฮปปี้ ก็โอเคที่จะคุย แต่ถ้าหากว่าเมื่อไหร่ที่คุณรู้สึกอึดอัด เมื่อไหร่ที่คุณรู้สึกว่ามันไม่แฮปปี้แล้ว มันไม่ได้มีความสุขแล้ว มันทำให้คุณทุกข์ หรือว่าทำให้คุณมีความกังวลขึ้นมา คุณก็จะตัด ทิ้งไปเลย อะไรประมาณนี้นะคะ คุณค่อนข้างที่จะหวงแหนความสุขของตัวเองมากๆเลยนะ ชาวราศีกันลัคนากันนะคะ ซึ่งมันก็โอเคแหละ ซึ่งมันก็ดีนะคะ แต่ถ้าหากว่าคุณคุยกับใครหลายๆคนแล้วคุณไปให้ความหวังเขาเนี่ย อันนี้คือไม่ถูกนะคะ ก็ ต้องให้เขาเรียกว่าต้องให้ความยุติธรรมความเสมอภาคกับทุกๆคนที่คุยด้วย ชัดเจนค่ะว่าขอบเขตเราอยู่ณตรงไหน สถานะคืออะไร ขอบเขต มากน้อยขนาดไหน ชัดเจนไปเลยตั้งแต่แรกนะคะ ก็จะประมาณนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกันลัคนากันจะเป็นอย่างไร ไม่ขออนุญาตบอกก่อนนะคะว่าเอาคำมันคืออนาคต อนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมนะคะ เอาคำใบแรกได้เป็นไพ่7ไม้เท้าค่ะ8ดาบ Lover และเป็นไพ่7ถ้วยค่ะ ชาวราศีกันลัคนากันนะคะ เอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ ไม่รู้สึกว่าในอนาคตอะ คุณน่าจะเลือกที่จะตัดความสัมพันธ์กับใครสักคนหนึ่ง ที่เข้ามาในชีวิตคุณแล้วคุณรู้สึกว่า มันมองไม่เห็นอนาคต หรือเขาก็ไม่ได้ แสดงออกถึงความจริงใจกับตัวชาวราศีกันลัคนากัน คุณจะเลือกที่จะทิ้งไป ในอนาคตมีโอกาสนะที่คุณจะเลือก ใครสักคนหนึ่งที่จะเริ่มที่จะจริงจังแล้ว หมายถึงอนาคตอาจจะใกล้หรือจะไกล อันนี้ไม่รู้นะคะ แล้วแต่เคส แล้วแต่กรณี แต่ตามหน้าไพ่แมนรู้สึกว่า อะไรก็ตามที่ทำให้คุณทุกข์ ทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจ ทำให้คุณรู้สึกอึดอัด คุณจะตัดคนคนนั้นทิ้งไป คุณจะตัดสิ่งเหล่านั้นทิ้งไป นะคะ แล้วก็โฟกัสตัวเองมากกว่า โฟกัสความสุขมากกว่านะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ ขอไพ่ทาโร่ให้คำแนะนำด้วยค่ะ คำแนะนำใบแรกเป็นไพ่ Emperor นะคะ 9 ดาบ 4 ดาบ และเป็นไพ่ Hierophant ค่ะ ชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ไพ่ทาโร่แนะนำว่า คุณอย่าเพิ่งเครียดอย่าเพิ่งวิตกกังวลในความสัมพันธ์ การที่คุณเรื่อยๆแบบนี้ดีแหละ ดีแล้ว เพราะอะไร เพราะว่าคุณจะพิสูจน์ได้ว่าใครที่จริงจังกับคุณจริงๆ ถ้าคนที่จริงจังกับคุณจริงๆ จริงใจแล้วก็จริงจังจะจริงใจและจะจริงจังกับคุณจริงๆ เขาจะอยู่เขาจะไม่ไปไหน เขาจะรอได้ ดังนั้นคุณไม่ต้องเครียดค่ะ คุณไม่ต้องวิตกกังวลใดๆทั้งนั้น ใครที่เขาจะไม่อยู่ก็ปล่อยเขาไป เวลาจะคัดสรรคนที่ใช่ให้คุณเองนะคะ ไม่ต้องกังวล ไม่ต้องเครียด แล้วก็ไม่ต้องกดดันตัวเอง นะคะ เป็นตัวของตัวเองไว้ค่ะ นั่นแหละดีที่สุดแล้ว และ ยึดถือความสุขของตัวเองเป็นหลัก นั่นก็คือสิ่งที่ถูกต้องแล้วนะคะ ก็จะประมาณนี้ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆ เป็นกำลังใจให้กับไมค์มาตลอด สำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ID เข้ามาสอบถามรายละเอียด หรือสามารถดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ไมค์พิมพ์ไว้ให้หมดแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไมค์อัปเดตขึ้นมาค่ะ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปถัดไป ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ